ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว GLC 250D นะครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับได้นำรถให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ก็เป็นที่ทราบดีนะครับสำหรับรถนะครับทางค่าย Mercedes-Benz นะครับก็มีการซับเสียงมาให้ระดับหนึ่งแต่มีบางส่วนบางจุดนะครับที่ไม่มีการซับเสียงนะครับก็จะมีเสียงน้อยเข้าไปในกวนในระบบห้องโดยสารของเจ้าตัว Mercedes-Benz วันนี้เพื่อนสมาชิกก็ได้นำรถมาทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ติดตั้งแบบไหนนะครับให้ Damp กับตัว body รถนะครับมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับซับเสียงให้ได้มากที่สุด อย่าลืมนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับเราจะต้องมาทำการรื้ออุปกรณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะมาทำการถอดอุปกรณ์ต่างๆและนอกจากนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ Damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะได้ดีเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการถอดอุปกรณ์เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะทำการ Damp ในส่วนตรงไหนเพื่อให้ห้องโดยสารในรถ Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับเงียบมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเชิญชมในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับจุดอ่อนนะครับของเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว GLC นะครับซึ่งมีเสียงนะครับเข้าไปห้องโดยสารค่อนข้างสูง นะครับเรามาดูนะครับจุดอ่อนนะครับหนึ่งนะครับหลังจากที่เราทำการถอดเจ้าตัวเบาะมาแล้วครับเห็นไหมครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายใน ครับในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นห้องโดยสารนะครับทั้งเบาะทางด้านหน้านะครับก็มีวัสดุทับเสียงมาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแต่จุดอ่อนนะครับก็คือนะครับตั้งแต่นะครับเบาะนั่งนะครับแถวที่2นะครับยันไปถึงห้องสัมภาระเห็นไหมครับนะครับนี่คือจุดอ่อนนะครับจะมี Damp มาให้เป็นบางส่วนนะครับพวกนี้ฮะ เห็นไหมครับ นะครับนี่คือจุดอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับในส่วนของตัวนะครับเบาะนั่งนะครับไปจนถึงนะครับห้องสัมภาระทางด้านท้าย นะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดพื้นผิวพวกนี้นะครับเห็นไหมครับพวกนี้นะฮะเราทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อให้ตัว Damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี รวมทั้งตัวนี้นะครับพวกอุปกรณ์ control ชุดฟิวส์ต่างๆพวกนี้นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราทำการถอดออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้าไปนะครับเพื่อให้ตัวแผ่น Damp นะครับครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุด นะครับเดี๋ยวขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว GLC 250D นะครับเพื่อให้ห้องโดยสารเงียบเพิ่มยิ่งขึ้น นะครับแล้วเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น Damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับไม่ใช่นำแผ่น Damp มาทำการแปะแล้วก็ทำการประกอบจบนะครับจริงๆนะครับการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp มีความสำคัญมากเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับดูนะฮะ วันนี้นะครับเราได้เลือกใช้แผ่น Damp ซึ่งมีคุณภาพนะครับของยี่ห้อ Calibrate นะครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับมันไม่ได้เป็นเหล็กแผ่นเรียบๆนะครับจะมีรอยโค้งรอยเว้านะครับเห็นไหมถ้า Damp นะครับของ Calibrate เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับมันจะยึดเกาะตาม body รถนะครับรอยโค้งรอยเว้ายึดเกาะจนขึ้นลายตัว body เราเห็น และนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เรายังได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว reinforcement เนี่ยนะครับที่เป็นตารางหมากฮอสตัวนี้ครับเราทำการสร้างกับเจ้าตัว body รถนะครับเพื่อให้ตัว Damp กับตัว body รถครับมีการยึดเกาะกันได้ดีนะฮะนะครับนี่คือขั้นตอนในการสร้างนะ ครับและดูนะครับเทคนิคในการ Damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับในการ Damp นะครับเราไม่ใช่ Damp ปุ๊บเอา Damp มาแปะปิดอุปกรณ์ต่างๆเห็นไหมครับพวกอุปกรณ์พวกชุด control แผงฟิวส์ครับ เราทำการถอดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งตัวแผ่น Damp เข้าไปเพื่อให้ตัวแผ่น Damp นะครับครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุด นะครับเห็นไหมครับดูขั้นตอนที่ในการ Damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับซุ้มล้อนะครับเก็บนะครับ นะฮะครอบคลุมพื้นที่หมดเลยนะฮะ นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ในรถ Mercedes-Benz คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับอยากให้ห้องโดยสารนะครับเงียบมากยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถนำรถให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เหมือนกับรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp รวมทั้งขั้นตอนนะครับในการประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับดูขั้นตอนและเทคนิคในการประกอบนะครับทุกอย่างเข้ารูปเหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัว Damp นะฮะก็จะมีพรมนะครับเราก็ได้ทำการประกอบเข้าไปนะ ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับอยากจะได้ห้องโดยสารที่เงียบขึ้นกว่าเดิมนะครับก็สามารถนำรถให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้านะครับถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่นะครับเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ